สวัสดีครับ ผมพิพัฒน์ฟอร์ดเกษตรนวมินทร์นะครับ วันนี้ผมอยู่กับรถ Next Gen Ranger นะครับ คันนี้ราคาน่ารักมากเลยนะครับ ราคาอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับอ่ะคันนี้ก็คือรุ่น XLS นะครับ คันนี้นะครับ ลูกค้าแต่งจัดเต็มเลยนะครับ สีดำตัดกับกับสีแดงนะครับ นี่นะครับ เท่มากๆ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันนะครับ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆนะครับ จัดแต่งอะไรมาบ้างนะครับ คันนี้นะครับเริ่มจากที่ฝากระโปรงเลยนะครับ ฝากระโปรงใส่เป็นสกู๊ปทรงฟิตนะครับนี่นะครับโลโก้รูปม้าสีแดงนะครับ สีพื้นเนี่ยจะเป็นสีดำดำด้านนะครับ แล้วก็ตัดกันกับสีดำเงานะครับ แถบแนวยาวตัวนี้ทางด้านข้างเนี่ยนะครับ ก็ทำให้เป็นสีแดงนะครับ ตัวกระจังหน้าพี่ๆกระจังหน้าก็จะเป็นกระจังหน้าทรง Raptor วี หก นะนะครับ แล้วก็ FORD เนี่ยทรง สาม มิติตัดขอบได้ด้วยอ่ะตัดขอบด้วยเฉดสีแดงนะครับ แล้วก็ยังเลือกเฉดสีได้ด้วยว่าอยากทำเป็นสีไหนนะครับ สีดำด้านหรือว่าสีขาวสีอะไรทำได้หมดเลยนะครับ บอกมาเลยนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับตัวไฟไฟสิวทั้ง สาม จุดแบบนี้นะครับ ตรงขอบทางทางด้านข้างเนี่ยนะครับ ตรงขอบเนี่ยก็ทำให้เป็นสีแดงนะครับนี่นะครับเท่มากๆนะครับอ่ะตัวไฟหน้าเนี่ยนะครับสำหรับรุ่น XLS เนี่ยนะครับก็ยังเป็นไฟหน้า C-clamp นะครับแล้วก็ตัวไฟหน้ายังได้เป็นตัว แอล อี ดี อยู่นะนะครับ แล้วก็ในส่วนของไฟเลี้ยวก็เป็นหลอดฮาโลเจนนะครับ มีไฟ Daytime Running Light เป็นรูปตัว C แบบนี้ให้ด้วยนะครับ ขยับมาทางด้านล่างนะครับ ในตัวนี้นะครับก็เป็นกันชนหน้าของ Hammer นะครับ เป็นรุ่น King Series ตัวนี้เป็นอ่าเป็น New King Series เลยก็ว่าได้นะครับนะครับ เป็นเป็นสไตล์เป็นทรงใหม่แล้วกันนะครับ แล้วก็มีไฟนะครับที่เป็นไฟ two step นะครับ ตัวนี้ทำงาน สอง ระบบนะครับ เป็นทั้งไฟหรี่และไฟเลี้ยวนะครับ มีไฟโปรเจคเตอร์อีกหลอดหนึ่งมาให้ด้วยนะครับอ่ะทางด้านล่างนะครับ ตัวคางเนี่ยนะครับใส่ตัวกันกระแทกให้ด้วยนะครับ ก็คือกันแคร้งทางด้านล่างนั่นเองนะครับ ห่วงลากจูงให้มา สอง จุดสีแดงตรงนี้นะครับนี่นะครับอ่านะครับ ตอนนี้ก็สามารถเพิ่มเติมในส่วนของวินลากจูงได้ด้วยนะครับ นี่ก็คือทางด้านหน้านะครับ เดี๋ยวพาไปชมทางด้านข้างกันนะครับ ใส่อะไรมานะ คันนี้ยกขึ้น สอง นิ้วนะครับพี่ๆ ใส่คิ้วซุ้มล้อแบบมีหมุดขนาด หก นิ้วนะครับ ปกติแล้วเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่จะเห็นแค่ลูกค้าเนี่ยใส่เป็นสีดำสีดำด้านนะครับ แล้วก็มีหมุดนะครับ ตัวนี้ลูกค้าบอกว่าอยากแหวกแนวหน่อยนะครับ ใส่เป็นสีแดงนะครับนี่นะครับ สีแดงเงาๆแบบนี้เลยนะครับ เท่มากๆ ตัดกันกับสีดำของตัวรถได้ดีเลยนะครับ ยกขึ้น สอง นิ้วด้วยนะครับอ่าเปลี่ยนปีกนกทางด้านในเนี่ยเป็นของโย่งนะครับ งานดีมีคุณภาพเลยนะครับสำหรับปีกนกโย่งนะครับอ่าแล้วก็ในส่วนของล้อเนี่ยนะครับแม็กเราใส่เป็นของยี่ห้อ A Vampire นะครับลายก้านรูปตัว Y นะครับนี่นะครับออฟเซ็ตลึกที่ สี่สิบสี่ ครับ จับคู่กับยาง oversize นะครับยางของโอตานินะครับยางคุณภาพยางคุณภาพดีเลยนะครับ แล้วก็ซีรีส์ยางก็จะอยู่ที่ สามสิบสามคูณสิบสอง จุดห้าศูนย์ อาร์ ยี่สิบ ตัวนี้นะครับเป็นยาง all terrain นะครับเป็นตัวนี้เป็นยาง all terrain ด้วยนะครับนี่วิ่งได้ทั้ง สอง สภาพถนนเลยนะครับ อ่ะขยับมาอีกนะครับในส่วนของสติกเกอร์นะครับสติกเกอร์ทางด้านข้างเนี่ยเราใส่เป็นสติกเกอร์นี่นะครับเป็นลายสัตว์โคลนแล้วก็มีรูปม้าด้วย และมีให้เลือกมากกว่า ร้อย แบบ หรือจะออกแบบ custom เองได้ด้วย ว่าอยากได้เป็นชื่อตัวเองหรือลายไหนนะครับ สั่งให้เราออกแบบเรามีทีมงานมืออาชีพไว้บริการพี่ๆแน่นอนนะครับ บันไดข้างนะครับก็ใส่เป็นบันไดข้างของ ที ดับเบิลยู ไอ นะครับนี่ทรงเท่ๆแบบนี้เลยนะครับ แปลกใหม่แน่นอนนะครับ สวยงามจริงๆนะครับตัวนี้นะครับ ฟิล์มกรองแสงนะครับ แล้วก็ราวหลังคาเราติดตั้งเพิ่มเติมให้นะนะครับ แล้วก็มาทางด้านท้ายครับ ตัว roll bar เนี่ยนะครับเป็นงานเหล็กของ Hamer ตัวนี้เป็นรุ่น Night Fury นะครับพี่ๆแขนตัวนี้มันจะยาวมาถึงทางด้านท้ายเลยนะครับ ดูดีๆ ก็จะเหมือนคล้ายๆ ปืนกลนะครับ เหมือนคล้ายๆ ปืนกลนะครับ เท่จริงๆนะครับ มีไฟเบรกดวงที่ สาม อยู่ทางด้านบนนะครับ มาทางด้านท้ายกันบ้างนะครับ ในส่วนของฝาท้ายเนี่ยนะครับ เราใส่เป็นตัวครอบฝาท้ายเข้าไปนะครับ ตรงกลางเว้าโลโก้ไว้นะครับ ใต้โลโก้ก็จะมีตัวกล้องมองหลังให้ด้วยนะครับ ภาพก็จะไปโชว์ตรงหน้าจอมีเส้น guideline บอกตำแหน่งของตัวรถให้ด้วยนะครับ ตัวหนังสือ FORD ตัวใหญ่ครับพี่ๆ แล้วก็พื้นสีดำนะครับ ตัดขอบด้วยสีแดงนะครับ ตัวอักษรอะคริลิกนะครับคำว่า Ranger เราติดตั้งเพิ่มเติมให้นะนะครับ แล้วก็เป็นตัวนูนนะครับ ติดตั้งเพิ่มเติมให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนของกันชนท้ายนะครับ ก็เป็นบันได two step งานของ Hamer อีกแล้วนะครับ มีไฟส่องสว่างป้ายทะเบียนให้ด้วยนะครับนะครับ แล้วก็มีไฟ แอล อี ดี นะครับส่องสว่างทางด้านท้ายทำงานควบคู่กันกับเกียร์ถอยนะครับ เวลาเราเข้าเกียร์ถอยเนี่ยไฟตัวนี้มันจะติดให้อัตโนมัตินะครับ มีห่วงโอเมก้าลากจูงให้มา สอง จุดนะครับพี่ๆสามารถใช้งานได้จริงนะนะครับ แข็งแรงทนทานแน่นอนนะครับ ตรงกลางเนี่ยก็จะมีช่องไว้สำหรับภายในอนาคตเนี่ยลูกค้าอยากจะติดตั้งเพิ่มเติมในส่วนของ ลูกบอลลากจูง หรือปากนกแก้วไว้ลากเรือลากเจ็ตสกีอะไรต่างๆ ไปเที่ยวไปแคมปิ้งอะไรนะครับ ใช้งานเพิ่มเติมได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูรอบคันอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ คันนี้นะครับก็คือ Next Gen Ranger รุ่น XLS นะครับ ราคาค่าตัวอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ แล้วก็ ถ้าพี่ๆสนใจนะครับ รถแต่งจัดเต็มแบบนี้นะครับ โทรเข้ามาหาผมที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด ห้า เก้า สาม หก ห้า สาม นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด ห้า เก้า สาม หก ห้า สาม นะครับ เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้ด้วยนะครับ ทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ หรือยกสายโทรศัพท์โทรเข้ามาหาผมได้เลยนะครับ แล้วก็ วันนี้นะครับก็ขอจบรีวิวไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ พบพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ